สวัสดีครับผม Double T นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของสินค้าใหม่จากแบรนด์ Fluke นั่นเองนะครับก็คือเจ้าตัวกล้องเช็คลมรั่วนั่นเองครับผมซึ่งเจ้าตัวกล้องเช็คลมรั่วที่ออกมาใหม่เนี่ยครับสามารถใช้การตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นหาจุดลมรั่วต่างๆ คำนวณค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการรั่วไหล หาปริมาณการรั่วไหลและสามารถใช้ในการตรวจสอบเรื่องของ partial discharge และการตรวจสอบงาน mechanic ที่เราสามารถหาจุดที่มันมีปัญหาหรือจุดที่ส่งเสียงต่างๆได้ เรามาดูกันดีกว่าครับว่า product ที่ออกใหม่มีตัวอะไรกันบ้าง เริ่มกันที่ตัวเล็กของเราก่อนเลยนะครับก็คือตัวของ ii500 นะครับเจ้าตัวน้องเล็ก ii500 นะครับสามารถใช้ในการตรวจสอบหาจุดที่มีปัญหาหรือว่าจุดที่มีลมรั่วนะครับเจ้าตัวนี้นะครับใช้ในการตรวจสอบเบื้องต้นได้ดีมากเรามาดูสเปคของเจ้าตัวนี้ก่อนเลยดีกว่า เริ่มกันที่สเปคข้อแรกนะครับก็คือตัวของช่วงในการรับเสียงนะครับช่วงในการรับเสียงของเจ้าตัวเล็กเนี่ยครับจะอยู่ตั้งแต่2กิโลเฮิรตซ์จนถึง52กิโลเฮิรตซ์นั่นเองซึ่งสามารถรับได้ตั้งแต่ช่วงของ Audible Sound จนถึงช่วงของ Ultrasound นะครับที่เครื่องจักรนะครับหรือว่าจุดที่มีปัญหาต่างๆเนี่ยมันจะส่งเสียงตัวของอัลตราซาวด์มาเจ้าตัวเล็กเนี่ยนะครับสามารถถ่ายได้ระยะไกลสุดถึง50เมตรกันเลยทีเดียวซึ่งผมบอกเลยว่าในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับบางทีเราไม่สามารถเข้าไปฉีดฟอกกี้แบบฟรีๆได้นะครับที่สามารถในการตรวจสอบรั่วจึงทำให้เจ้ากล้อง ii500 เนี่ยครับสามารถตรวจสอบได้จากระยะที่ปลอดภัยหรือบางทีโซนบางโซนนะครับเป็นโซนที่เราไม่สามารถเข้าไปทำงานได้เจ้ากล้องตัวนี้ครับจึงทำให้เราทำงานได้อย่างสะดวกและสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองสเปคถัดไปครับผมเรื่องของแบตเตอรี่ในการทำงานนะครับเจ้าตัวนี้ครับมีแบตเตอรี่ที่สามารถ standby ทำงานตลอดเวลาได้ถึง6ชั่วโมงเต็มกันเลยทีเดียวนะครับทำให้เราทำงานได้อย่างครอบคลุมนั่นเองนะครับ เรื่องของ Memory นะครับหรือว่าหน่วยความจำเจ้าตัวนี้ครับให้หน่วยความจำมาถึง20กิกะไบต์นั่นเองซึ่งเพียงพอต่อการถ่าย1โรงงานหรือว่าบางที10โรงงานเนี่ยผมเชื่อว่ามันยังไม่เต็มแน่นอนรุ่นถัดไปนะครับเป็นรุ่น ii 905 นั่นเองนะครับซึ่งรุ่นนี้นะครับนอกจากหาตำแหน่งจุดลมรั่วแล้วนะครับยังสามารถทำการแปลงค่านะครับที่มันวัดเสียงมาเป็นอัตราการไหลหรือว่าการรั่วซึมออกมาได้เองและยังสามารถที่จะ convert ค่าอัตราการรั่วไหลเนี่ยครับมาเป็นเงินทำให้เราสามารถรู้ได้ว่าเราสูญเงินไปกี่บาทแล้วนั่นเองมาดูสเปคของเจ้าตัวนี้ก่อนเลยดีกว่าครับผมเริ่มมาที่ช่วงการรับเสียงนะครับเจ้าตัวนี้ครับสามารถรับเสียงได้ตั้งแต่
2 กิโลเฮิรตซ์ ถึง 65 กิโลเฮิรตซ์
ซึ่งผมบอกได้เลยว่าช่วงที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้การรับเสียงหรือว่าการวัดต่างๆนะครับบางทีเสียงที่มันออกมาอาจจะสูงเกิน
50 กิโลเฮิรตซ์
ซึ่งเจ้าตัวเล็กเนี่ยครับอาจจะไม่สามารถมองเห็นได้เองเจ้าตัวนี้ก็จะทำให้การมองเห็นหรือว่าการตรวจสอบเนี่ยครับดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ระยะการถ่ายของเจ้าตัวนี้ครับจะอยู่ที่สูงสุดถึง 70 เมตร บางทีนะครับระยะ 50 เมตร ในโรงงานบางโรงงานอาจจะไม่เพียงพอหรือว่าบางทีสายหรือว่าท่อต่างๆนะครับที่มันเดินอยู่บน rack หรือว่า ladder นะครับการที่ระยะมันจะไกลมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้เราทำงานได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เรื่องของแบตเตอรี่นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับทำงานได้สูงสุดถึง 6 ชั่วโมงเหมือนกับเจ้าตัวเล็กนั่นเอง เรื่องของ memory ของเจ้าตัวนี้ครับจะเพิ่มความจุจาก 20 กิกที่เป็นของตัวเล็กเป็น 32 กิกนั่นเอง ซึ่งก็ทำให้เราสามารถทำงานได้อย่างหายห่วง หรือบางทีเราไม่จำเป็นต้องคอยลบรูปเก่าๆ หรือว่างานเก่าๆที่เราถ่ายไว้ เราสามารถเก็บไว้ด้วยนั่นเองนะครับผม และเจ้าตัวนี้ครับยังมีเรื่องของ Wi-Fi ที่จะทำให้เราสามารถเชื่อมต่อกับตัวของซอฟต์แวร์ Fluke Connect ได้นั่นเอง ซึ่งเราสามารถใช้ในการทำงานหรือว่าทำ report หรือว่าการแก้ไขค่าต่างๆนะครับ ที่เราถ่ายมาแล้วแล้วเราต้องการแก้ไขตัวของซอฟต์แวร์เนี่ยครับจะรองรับนั่นเอง และมาถึงรุ่นสุดท้ายนะครับ รุ่นใหญ่สุดเลยก็คือตัวของ II 915 นั่นเองครับผม ซึ่งนอกจากการตรวจสอบลมรั่วแล้ว การแปลงเป็นเงินแล้ว การรู้อัตราการไหลแล้ว เจ้าตัว II 915 นะครับ ยังสามารถใช้ในการตรวจสอบตัวของ partial discharge ได้นะครับว่าจุดที่มันเกิดเนี่ยมันคือจุดไหนกันแน่ เพราะว่าบางทีบนเสาไฟฟ้าแรงสูงครับ เราไม่สามารถขึ้นไปดูได้เองว่าจุดไหนกันแน่นะครับ ที่เกิดตัวของ partial discharge เอง สามารถใช้การตรวจสอบตัวของ mechanic ได้เอง เพราะว่าบางทีเนี่ยครับลูกปืนหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เวลามันทำงานที่ความเร็วรอบสูงๆเวลามันเกิดปัญหาขึ้นมานะครับ มันจะปลดปล่อยตัวของอัลตราโซนิกออกมา ซึ่งเจ้าตัว 915 เนี่ยสามารถมองเห็นปัญหาเหล่านี้ได้นั่นเอง มาดูสเปคกันก่อนเลยดีกว่าครับว่าเจ้าตัวนี้สเปคเป็นไงกันบ้างสเปคของเจ้าตัวนี้ครับเริ่มกันที่ช่วงการรับเสียงนะครับ จะเริ่มตั้งแต่ 2 กิโลเฮิรตซ์นะครับจนถึง 100 กิโลเฮิรตซ์กันเลยนั่นเอง ซึ่งจึงทำให้เจ้าตัวนี้นะครับสามารถวัดตัวของ partial discharge ได้นั่นเอง และสามารถวัดเรื่องของ mechanic ที่มีปัญหาได้นั่นเองครับผมระยะนะครับเจ้าตัวนี้สามารถถ่ายได้ไกลสูงสุดถึง 120 เมตรกันเลยทีเดียว ผมบอกได้เลยว่าทุกโรงงานเนี่ย 120 เมตรเพียงพอแน่นอน แบตเตอรี่นะครับสูงสุดถึง 6 ชั่วโมงในการทำงานตลอดเวลาเองและยังสามารถถอดเปลี่ยนได้เหมือนกันทุกรุ่นนะครับ เรื่อง memory นะครับหรือว่าหน่วยความจำให้มาถึง 32 กิกะไบต์กันเลยทีเดียว เพียงพอต่อการทำงานทุกงานแน่นอนครับผม สามารถต่อกับขาตั้งกล้องที่เป็น 3 ขานะครับ ตั้ง standby ไว้ได้เลยนะครับ มีเรื่องของ Wi-Fi ที่สามารถเชื่อมต่อกับแอป หรือว่าตัวของซอฟต์แวร์นะครับ Fluke Connect ทำให้เราสามารถทำ report ณตอนนั้นได้เลย หรือว่าบางทีเรารับค่ามาเลย แล้วทำ report ได้นั่นเองครับผม มีพอร์ตเชื่อมต่อ USB Type C ทั้ง 3 รุ่นนะครับแม้ตั้งแต่จะเป็น ii 500 ii 905 และ ii 915 เอง ทุกตัวจะเป็นพอร์ต USB Type C แล้ว และที่สำคัญนะครับ เจ้าตัวนี้ครับมีหน้าจอแสดงผลเป็นตัวของ Capacitive นะครับทำให้การเวลา touch screen หรือว่าการทำงานของเรานะครับ เป็นการลื่นไหลที่ดีมาก และขนาดถึง 7 นิ้วด้วยกันนั่นเองครับผม และนี่นะครับคือสเปคทั้งหมดของเจ้าตัวกล้องเช็คลมรั่วที่ออกมาใหม่ของแบรนด์ Fluke ของเรานั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการจะดูสินค้ารายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมครับสามารถกดลิงก์ด้านข้างได้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับที่คอยติดตามและคอยกดไลค์กันสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ